สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่อง อักษรสูง อักษรกลาง ในวันนี้นักเรียนทราบไหมคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง อักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำคือ พยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงต่ำทั้งหมด ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผันวรรณยุกต์ไปในทางเดียวกัน อักษรต่ำมี 24 ตัว ดังนี้ค่ะ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอพุทเท่า ทอนางมุนโท นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก ซึ่งคำในอักษรต่ำจะมีทั้งหมด 24 ตัวด้วยกันค่ะ มากเลยใช่ไหมคะ ในอักษรต่ำนั้น มีตัวอักษรเป็นจำนวนมาก จึงแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ดังนี้นะคะ อักษรต่ำเดี่ยวมี 10 ตัวด้วยกัน ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา อักษรต่ำคู่ มี 14 ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมุนโท ทอพุทเท่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หอนกฮูก เพื่อง่ายในการจำ เรามาดูหลักการจำกับอักษรต่ำเดี่ยวกันเลยนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก ท่องอีกครั้งนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก งู คือตัวอักษรงองู ใหญ่ คือตัวอักษรยอหญิง นอน คือตัวอักษรนอหนู อยู่ คือตัวอักษร ยอยักษ์ ณ คือตัวอักษร นอเณร ริม คือตัวอักษร รอเรือ วัด คือตัวอักษร วอแหวน โม คือตัวอักษร มอม้า ลี คือตัวอักษร ลอจุฬา โลก คือตัวอักษร ลอลิง อักษรต่ำเดี่ยว คืออักษรที่มีตัวเดียว ไม่มีตัวอักษรอื่นมาร่วมด้วย เรามารู้จักหลักการจำของอักษรต่ำคู่กันค่ะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อีกครั้งนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อ คือตัวอักษร พอพาน พอสำเภา ค้า คือตัวอักษร คอควาย คอคน คอระฆัง ฟัน คือตัวอักษร ฟอฟัน ทอง คือตัวอักษร ทอพุทเท่า ทอนางบุญโท ทอทหาร ทอธง ซื้อ คือตัวอักษร สอโซ่ ช้าง คือตัวอักษร ชอช้าง ชอเชอ และตัวสุดท้าย ห่อ คือตัวอักษร ฮอนกฮูก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้หลักการจำของอักษรต่ำคู่กันไปแล้ว นักเรียนจำง่ายขึ้นใช่ไหมคะ การผันอักษรต่ำ อักษรต่ำผันได้3เสียงคือ สามัญ โท ตรี เรามาดูตัวอย่างการผันอักษรต่ำกันนะคะ คา ค่า ขา ซึ่งการผันอักษรต่ำ เราจะไม่ตรงรูปตรงเสียง เสียงสามัญ รูปสามัญ เสียงโท รูปเอก เสียงตรี รูปโท ตัวอย่างคำที่สองค่ะ มา ม่า ม้า ตัวอย่างคำในอักษรต่ำเดี่ยว โลกร้อน ล้างมือ ชมพู พื้นที่ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกท่อง อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว มีอะไรบ้าง นักเรียนก็สามารถนำหลักการจำที่คุณครูสอนไปฝึกท่องกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ